สวัสดีค่ะทุกคน จอยเองค่ะ จากช่อง HMSTHAILAND วันนี้มีข่าวจากโลกยานยนต์สุดล้ำมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะอนาคตที่เหมือนอยู่ในหนัง Sci-Fi กำลังจะกลายเป็นจริงแล้ว Elon Musk CEO ของ Tesla เผยว่าบริษัทกำลังเตรียมปล่อยฟีเจอร์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นสุดๆ นั่นก็คือการให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสามารถเล่นวิดีโอเกมในรถได้ ขณะที่ระบบ Full Self-Driving หรือ FSD ทำงานอยู่ คุณมัสก์บอกว่า ฟีเจอร์นี้อาจจะพร้อมใช้งานภายใน 3-6 เดือนข้างหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลของแต่ละเมืองและแต่ละรัฐด้วยนะคะ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าระบบ FSD ในปัจจุบันยังเป็นแบบ Supervised หรือต้องมีคนขับคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาค่ะ ฟีเจอร์นี้สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ Tesla ที่ต้องการเปลี่ยนรถยนต์ให้เป็นมากกว่าแค่ยานพาหนะ แต่เป็นศูนย์รวมความบันเทิงที่เต็มไปด้วยระบบเสียงสุดอลังการ บริการสตรีมมิ่ง และในอนาคตก็คือเกมแบบ Interactive นั่นเองค่ะ แม้ว่าตอนนี้การเล่นเกมในรถจะยังถูกจำกัดให้เล่นได้เฉพาะตอนรถจอดเท่านั้น แต่ถ้าฟีเจอร์นี้ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ ก็จะถือเป็นการพลิกโฉมวงการยานยนต์ครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันจะต้องมาพร้อมกับกฎระเบียบที่เข้มงวด เพื่อให้มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยสูงสุดค่ะ จอยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้เราเห็นว่าเทคโนโลยี FSD ของ Tesla ก้าวหน้าไปถึงขั้นไหน และยังเป็นการเปิดประตูสู่กิจกรรมใหม่ๆ ที่เราจะสามารถทำในรถได้อีกมากมายเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรเพิ่มเติม จอยจะรีบมาเล่าให้ฟังแน่นอน สำหรับวันนี้ จอยและ HMSTHAILAND ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
HMSTHAILAND เราคือผู้ให้บริการครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นกล่อง HMS CarPlay Unlock เปลี่ยนจอเดิมๆ ให้กลายเป็นระบบ Full Android ใช้งานได้ทุกแอปบนจอรถยนต์ จอ Android ตรงรุ่น อัปเกรดจอเดิมให้รองรับ YouTube Google Maps Spotify และอีกมากมาย ใช้ได้กับทั้ง Benz BMW Porsche กล้องติดรถยนต์ จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง NIO และ Thinkware ทั้งกล้องหน้า หลัง และกล้องกระจกมองหลัง กล้องรอบคัน กล้องถอยหลัง เพิ่มความปลอดภัยด้วยภาพคมชัด พร้อมจอแสดงผล จอเพดานตรงรุ่นสำหรับ Alphard Vellfire Staria Denza D9 รองรับ Android Wi-Fi และระบบทัชสกรีน กล้องติดหมวกกันน็อก รุ่นยอดนิยม Mio Miwu MP30 GPS เหมาะสำหรับสายบิ๊กไบค์และไรเดอร์มืออาชีพ และยังมีสินค้าและบริการอื่น ๆ อีกมากมายจาก HMSTHAILAND.